สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
กลับเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ในเบรกที่2นะครับเบรกนี้ก็ยังมีข่าวให้ติดตามกันนะครับรวมไปถึงข่าวเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับไปเริ่มกันที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับก็คาดว่ายกร่างคณะทำงานจัดทำยุทธศาสตร์ยางพาราแล้วเสร็จ10 กุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบครับตามยุทธศาสตร์ยางพาราระยะเวลา10 ปี นายสุรพงษ์เจียสกุลนะครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสศก.ชี้แจงแนวทางการจัดทำร่างยุทธศาสตร์และก็แผนปฏิบัติการยางพาราว่ากำลังเร่งยกร่างคณะทำงานจัดทำยุทธศาสตร์ยางพาราให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งองค์ประกอบของคณะทำงานจะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายคาดว่าจะเสนอร่างยุทธศาสตร์ที่ได้จากการประชุมเชิงปฏิบัติการในการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ยางพาราในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนนำเสนอร่างยุทธศาสตร์ที่ปรับปรุงแล้วในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางพาราและคณะรัฐมนตรีสำหรับกรอบระยะเวลาของยุทธศาสตร์ยางพารานะครับกำหนดไว้ 10 ปีเริ่มต้นปี 2560 ถึงปี 2569 ครับโดยจะพิจารณาจัดทำข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องรวมทั้งแนวทางการพัฒนายางพาราทั้งระบบให้ครบทุกมิติตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทั้งด้านการผลิตการตลาดตลอดจนการวางแผนแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนระยะสั้นกลางและยาวการจัดทำยุทธศาสตร์ยางพาราในครั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะนำงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อแปรรูปยางพาราเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆการเพิ่มมูลค่าแนวโน้มความต้องการของตลาดพืชทดแทนยางพาราแนวทางพัฒนาการใช้ยางในประเทศโดยศึกษาต้นแบบจากประเทศมาเลเซียและจัดทบทวนข้อมูลที่เกี่ยวกับพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่กรีดผลผลิตต่อไร่ให้เป็นปัจจุบันมากขึ้นครับ
ทางด้านการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.นะคะได้รายงานผลดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ยอมรับว่าสัปดาห์แรกของการรับซื้อยางพาราในโครงการนี้มีปัญหาอยู่บ้าง อย่างเช่นบางจุดรับซื้อไม่มีความพร้อม การขึ้นทะเบียนเกษตรกรยังไม่แล้วเสร็จ อีกทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวสวนยางในภาคใต้ไม่สามารถกรีดยางได้เพราะว่าฝนตกขณะเดียวกันชาวสวนยางในภาคเหนือและอีสานก็เริ่มหยุดกรีดยางแล้ว จึงนำยางมาขายน้อย แต่เชื่อว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายและทำให้ชาวสวนยางทยอยนำยางมาขายต่อเนื่อง เพราะว่ายังเหลือระยะเวลาโครงการอีก 5 เดือนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
สำหรับเป้าหมายโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐนะครับก็จะรับซื้อยาง 100,000 ตันครับโดยรับซื้อยางแผ่นดิบคุณภาพ 3 ในราคา 45 บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสด 42 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยละ 41 บาทต่อกิโลกรัมจำนวนไม่เกินไร่ละ 10 กิโลกรัมครับรวมไม่เกิน 15 ไร่ หรือไม่เกินรายละ 150 กิโลกรัมเปิดจุดรับซื้อยาง 834 แห่งทั่วประเทศครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีมากๆเลยการที่มีหน่วยงานมารับผิดชอบโดยตรงเพราะว่าเขาจะได้อย่างที่บอกว่าดูให้ครบมิติเลยทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายแล้วก็ดูยาวไปถึง10
ครับผม
ปี
ใช่เอาให้ครอบคลุม
ไม่ใช่ ไม่งั้นถ้าไม่มีหน่วยงานดูแลอย่างจริงจังเนี่ยก็อาจจะโยนกันไปโยนกันมาคนนั้นทีคนนี้ที
ทำคนนั้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็รับผิดชอบโดยตรงไปเลยส่วนทางด้านกรมธนารักษ์นะคะก็จะมีการสรุปรายละเอียดโครงการบ้านประชารัฐภายในเดือนนี้นะคะเพื่อนำร่องโครงการต้นแบบให้ได้ภายในปีนี้ค่ะกำหนดจะสร้างที่ราชพัสดุแล้วก็บนพื้นที่ของเอกชนค่ะ
ครับ
เร็วๆนี้นะคะกรมธนารักษ์จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการบ้านประชารัฐกำหนดรูปแบบการก่อสร้างในแต่ละพื้นที่โดยนายจักริด พาราพันธกุลอธิบดีกรมธนารักษ์ก็บอกว่ากรมธนารักษ์ได้นำเสนอที่ราชพัสดุ 6 แปลงก็คือแปลงวัดไผ่ตันโรงกระสาบเก่าบริเวณถนนประดิพัทธ์ที่ดินในเมืองเชียงใหม่ 9 ไร่ที่ดินอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี 2 แปลงและที่ดินจังหวัดเชียงรายรวมพื้นที่ทั้งหมดจะสร้างบ้านได้ประมาณ 3,400 ยูนิตคาดว่าที่ดินวัดไผ่ตันจะเป็นโมเดลแรกที่สามารถหาข้อตกลงและเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีนี้นะคะโดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 1 ปีครึ่งนอกจากนี้นะคะก็ต้องหารือต้นทุนการก่อสร้างเพื่อกำหนดราคาขายหรือว่าเช่าและวิธีการจำหน่ายซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสศค.ก็ได้วางกรอบราคาบ้านเดี่ยวไว้ไม่เกิน 700,000 บาทอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมไม่เกิน 500,000 บาทและต้องหาข้อสรุปนิยามรายได้ของผู้มีรายได้น้อยด้วยว่าควรมีเงินเดือนเท่าไหร่โดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มอบหมายให้ศึกษาเรื่องรูปแบบการเช่าระยะสั้นเหมือนประเทศจีนและก็ฮ่องกงที่ให้ผู้บริหารโครงการติดตามดูเรื่องรายได้และก็ทรัพย์สินของผู้เช่าหากมีรายได้สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็จะต้องย้ายออกเพื่อเปิดทางให้ผู้มีรายได้น้อยรายอื่นเข้ามาอยู่อาศัยค่ะ
กรณีข้าราชการนะครับก็ต้องกำหนดด้วยครับว่าเมื่อได้เลื่อนขั้นถึงระดับที่กำหนดก็จะต้องออกไปหาบ้านที่อยู่ที่อื่นอยู่นะครับแล้วก็ห้ามขายเปลี่ยนมือเพราะเกรงจะซ้ำรอยกรณีแฟลตดินแดงนะครับที่ให้เช่าสิทธิ์ระยะยาวเมื่อได้สิทธิ์ไปแล้วก็ขายเปลี่ยนมืออธิบดีกรมธนารักษ์นะครับก็บอกว่าการก่อสร้างบนพื้นที่เอกชนสสค.ครับต้องการให้เอกชนตั้งทีมบริหารโครงการเหมือนกิจการเพื่อสังคมในลักษณะนิติบุคคลเพื่อเก็บค่าเช่ารายเดือนเพราะเกรงว่าผู้มีรายได้น้อยจะมีปัญหาการผ่อนชำระแต่เอกชนก็ต้องการทำโครงการแบบขายขาดแล้วก็จะจัดตั้งให้นิติบุคคลกันเองนะครับซึ่งก็ต้องหารือร่วมกันครับว่าจะใช้รูปแบบใด คาดว่าจะได้ข้อสรุปรายละเอียดหลักๆทั้งหมดภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
และสำหรับแหล่งที่มาของเงินนะคะทั้งการปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการเพื่อก่อสร้างบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมแล้วก็การปล่อยกู้ให้ผู้มีรายได้น้อยที่ต้องการที่อยู่อาศัยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.ก็เสนอตัวรับดูแลเรื่องนี้ทั้งหมดโดยธอส.จะทำหน้าที่คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติอาชีพและก็ผู้ที่มีรายได้ที่แน่นอนเพื่อป้องกันปัญหาหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ค่ะ
เรื่องบ้านไปแล้ว
ค่ะ
ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่แฟลตดินแดงมีเพื่อนผมมีเพื่อนที่แฟลตดินแดง
ค่ะ
ก็เตรียมแล้วนะครับเตรียมแบบเหมือนจะมีการทุบการทำใหม่อะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็เริ่มทยอยออกกันแล้วแต่ก็ยังให้สิทธิ์นะครับยังให้สิทธิ์อยู่
แต่เมื่อกี้ คือเมื่อกี้ดูดีเลยนะเชื่อว่าเรื่องของ
สวยมากนะ
คือดูดี
หรูเลย
คือต้องดูกันดีๆนะว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะไปอยู่ได้เนี่ยจะต้องแบบไหนรายได้เท่าไหร่ต้องกำหนดกันดีๆไม่งั้นเนี่ย
ต้องคัดกรองกันเลย
จะมีแบบผู้ที่เนียนๆรายได้เยอะเข้าไปอยู่หรือเปล่า
ครับอย่างแฟลตดินแดงอาจจะกลายเป็นคอนโดอะไรแบบนั้นก็น่าสนใจนะครับในระยะยาวครับ
ค่ะ
เรื่องที่บ้านจบไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ไปที่ที่ดินครับที่จังหวัดภูเก็ตบ้างครับชาวเลราวัยนะครับก็พึ่งไสยศาสตร์ครับพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งศัตรูกันเลยทีเดียวครับให้พ่ายแพ้หลังเกิดกรณีพิพาทกับนายทุนนะครับเรื่องที่ดินจนเกิดความรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยทีเดียวครับ จากกรณีปัญหาข้อพิพาทระหว่างชุมชนชาวเลราวัยนะครับกับบริษัทบารอนเรื่องการทำทางเดินสาธารณะแล้วก็ตั้งโต๊ะบาลัยครับและก็ได้เกิดความรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานั้นจนหลายหน่วยงานนะครับต้องเข้ามาแก้ไขแต่ถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนครับเรื่องของทางเดินสาธารณะแล้วก็ที่ตั้งโต๊ะบาลัยนั้น ล่าสุดครับเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับบริเวณโต๊ะบาลัยหมู่ 2 ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตตัวแทนชาวเลราวัยกว่า 200 คนนะครับนำโดยนายสนิทแซ่ซัวตัวแทนชาวบ้านร่วมทำพิธีอาโบยครับเพื่อขอพรจากบรรพบุรุษคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยพร้อมเผาพริกเผาเกลือนะครับสาปแช่งศัตรูผู้มาข่มเหงทำร้ายให้พ่ายแพ้โดยมีจิตวิญญาณจากจังหวัดอันดามันกระบี่พังงาภูเก็ตสตูลรวม 5 คนนะครับร่วมทำพิธีซึ่งก่อนทำการเผาพริกเผาเกลือนั้นกลุ่มชาวเลก็นำโดยโต๊ะหมอครับหรือผู้นำความเชื่อทางจิตวิญญาณจากจังหวัดอันดามันได้นำเครื่องบูชา ไก่ต้มข้าวเหนียวน้ำดื่มไปทำพิธีขอพรจากโต๊ะบาลัยให้คุ้มครองลูกหลานประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะนำพริกเกลือปิดินจากป่าช้าไปเผาไฟที่ก่อไว้สาปแช่งศัตรูที่มุ่งทำร้ายแล้วก็ผู้ไม่หวังดีต่อชาวเลครับให้พ่ายแพ้ตามความเชื่อของบรรพบุรุษที่มียาวนานนับ100 ปี ขณะที่นายหงีมดำรงเกษตรนะครับอายุ 71 ปี ตัวแทนชุมชนชาวเลราวัยครับก็กล่าวว่าการประกอบพิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือของชาวนั้นมีมาตั้งแต่โบราณนับร้อยปีแล้ว ซึ่งเป็นความเชื่อทางจิตใจครับจะกระทำเฉพาะช่วงที่มีเหตุการณ์ร้ายแรงที่ถูกกระทำถึงขั้นเสียน้ำตาเลือดยางออกถึงจุดที่หาทางออกไม่ได้แล้วนะครับจะทำพิธีนี้ขึ้นมาสำหรับชุมชนชาวเลราวัยนั้นเมื่อหลายปีก่อนก็เคยทำพิธีนี้ขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากมีปัญหาข้อพิพาทกับที่ดินนายทุนเจ้าของที่ดินเช่นกันครับ
เรียกว่าเป็นความเชื่อแล้วกันเนาะ
ใช่ครับเป็นไสยศาสตร์ก็ว่าได้ละกัน
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆนะคนไทยกลัวเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
กลัวนะกลัวเหมือนกันนะ
เคยเห็นเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าเวลาไปติดป้ายแล้วบอกว่าใครมา คือใช้วิธีแช่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คนไทยจะกลัวมาก
ใช่ครับ ผมก็กลัวครับอย่าทำอย่างนี้กันเลย
<laughs> คือ ค่ะมาที่เรื่องของตำรวจชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากๆมีการประชุมความคืบหน้าเตรียมสอบสวนผู้หญิงที่อยู่กับผู้ตายก่อนเสียชีวิตนะคะโดยจับกุมผู้ต้องสงสัยร่วมก่อเหตุได้แล้วค่ะ ตำรวจสืบสวนคลี่คลายคดีฆาตกรรมนายดาบิดเบอร์นาร์ดสัญชาติสเปนนะคะแล้วก็นำชิ้นส่วนไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาในหลายพื้นที่ประชุมติดตามความคืบหน้าหลังจากได้เบาะแสแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยร่วมก่อเหตุได้แล้วเมื่อช่วงบ่ายวานนี้โดยพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตร10ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีก็เปิดเผยว่าคดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุหลายคนตั้งแต่ลักพาตัวไปจนถึงผู้ก่อเหตุฆาตกรรมซึ่งขณะนี้ก็ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยนะคะมาสอบปากคำแล้วและทราบถึงสถานที่ใช้กักขังและชำแหละศพแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะส่วนนางสาวปริศนาแสนอุบลที่มีหลักฐานว่าอยู่กับผู้ตายก่อนเสียชีวิตเบื้องต้นพบว่าอยู่ในจังหวัดสุรินทร์และอยู่ในระหว่างการสอบปากคำนอกจากนี้มีรายงานว่าพบรถจักรยานยนต์ Honda รุ่น PCX นะคะของนายอาตูที่กดเงินจากบัญชีของนายดาบินจอดทิ้งไว้ใกล้ชายแดนช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีและอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
จากนั้นนะครับประชุมนานกว่า 2 ชั่วโมงครับพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นนะครับก็เปิดเผยอีกครั้งครับว่าขณะนี้ตำรวจนั้นได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมออกหมายจับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดของผู้ต้องสงสัยได้ว่าเป็นบุคคลใดนะครับพร้อมมั่นใจว่าวัตถุพยานที่ตรวจสอบพบจะมีความเชื่อมโยงกับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ได้โดยขณะนี้ครับตำรวจก็ได้เชิญตัวนางสาวปริศนาแสนอุบลที่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับนายดาบิดนะครับมาสอบสวนแล้วครับส่วนนายอาตูนั้นก็คาดว่ายังอยู่ในประเทศไทยและยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวครับซึ่งคนที่ตำรวจต้องการมาสอบสวนมากที่สุดครับสำหรับรถจักรยานยนต์ของนายอาตูนั้นก็พบว่าถูกจอดทิ้งไว้ที่ตลาดแห่งหนึ่งใกล้แนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ขณะนี้ตำรวจก็ได้พิสูจน์หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะวันนี้มีชายสัญชาติสเปนที่มีการเผยแพร่ว่าเกี่ยวพันกับผู้ก่อเหตุฆาตกรรม และก็กลุ่มเพื่อนของนายดาบิดเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจ พร้อมระบุว่าเคยพบกับนายดาบิดและก็นายอาตูในสถานบันเทิงซึ่งตำรวจกำลังสอบสวนรายละเอียดค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคดีที่คนไทยให้ความสนใจนะครับเพราะว่าสะเทือนขวัญทีเดียวชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนี่ลอยอยู่ในแม่น้ำนะครับ
ค่ะ คือจริงๆมันหลายเหตุการณ์แล้วนะไม่รู้ทำไมจะต้องมาหั่นแล้วก็ทิ้งลงไปในแม่น้ำแบบนี้เนี่ย
น่ากลัวมากจริงๆนะครับไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับจ๊ะอาสยามครับนักร้องสาวคนดังพร้อมทีมแดนเซอร์รวม6คนนะครับเกิดอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีผู้ได้รับการเสียชีวิตนะครับมีเพียงการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุรถตู้ทะเบียนนฮูกยอยักษ์3029 กรุงเทพมหานครครับซึ่งมีจ๊ะอาสยามหรือนางสาวนงพนีมหาไทยพร้อมผู้จัดการวงดนตรีแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์รวม6คนนะครับนั่งมาด้วยกันครับได้เกิดเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับโดยอาสาสมัครกู้ภัยก็ได้ทำการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง6คนนำส่งที่โรงพยาบาลสวรรคโลกครับจากการตรวจร่างกายทั้งหมดนะครับก็อยู่ในอาการที่ปลอดภัยขณะที่จ๊ะอาสยามนะครับก็ถูกเศษกระจกบาดเล็กน้อยที่ข้อมือครับส่วนสาเหตุรถพลิกคว่ำครั้งนี้เกิดจากที่จ๊ะอาสยามและก็ทีมงานนะครับได้ทำการแสดงดนตรีที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมเสร็จแล้วครับแล้วก็กำลังเดินทางกลับโดยผ่านเส้นทางดังกล่าวจนมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและก็กำลังมีการก่อสร้างครับไม่มีป้ายเตือนนะครับทำให้รถตู้เสียหลักลื่นไถลแล้วก็พลิกคว่ำแต่โชคดีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยขณะที่ใน Facebook ของนงพนีมหาไทยหรือจ๊ะอาสยามนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพตนเองแล้วก็ทีมงานที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ครับพร้อมมีการแสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้รถตู้ของเราเกิดอุบัติเหตุแต่โชคดีมีคนบาดเจ็บนิดหน่อยจะมีอายุ 25 มันมาแรงขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะนะครับมีอายุ 25 โอ้โหมันมาแรงขนาดนี้เลยเหรอขณะที่แฟนเพลงกว่า 2,300 คนครับก็พากันแห่มาโพสต์ข้อความให้กำลังใจอย่างไรก็ตามนะครับจ๊ะอาสยามก็ได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมแสดงความเห็นผ่าน Facebook อีกครั้งถึงแล้วถึงบ้านแล้วปลอดภัยทุกคนขอบคุณทุกความห่วงใยไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนปลอดภัยดีพรุ่งนี้ลุยงานต่อทีมเราสตรอง
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะเราสองคนรวมถึงทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ